บอกอัพก่อน
ลองกดเฮ็ดล้อลองกดเฮ็ดล้อ
นี่
เย้ เย็ดเออเปิ้นฮู้ละเดี๋ยวนี้กันนี่จบ
เป็นพันเลยนะ
โอ้เท่
มาเอามาดิ เอาเลย
ดี หนึ่ง สองสาม อุ้ย แต่เปิ้นว่ากันนั่นน่าจะได้ไป บ่ต้องเบียงเด้อ
โอเค
จนบวกโลกเขาแม่งเลย
เฮ้ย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 ไปมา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 
ตาเฮือตากันนี่190เอง
200 220
ตอนนี้เหรอ
230
เฮ้ย ไหลก็
240 240 240
ไหลก็
248 218 249 250
เฮีย เชี่ย
250 250
50เป๊ะอี
250ไปเลย
เฮีย เพื่อว่าจัด RX7 บอก
ดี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 เฮ้ย RX7 มันแปลงไปอ่ะมัน1,000 กว่าบาทเลยนะ
ก็แพงประมาณอาเวนทันเอ้ยเวเนโนอ่ะ ก็มันแต่เวเนโนแปลงเหลือ150
มาทางนี้อะไรนี่เฮ้ยเขาจะแข่งรถกันเฮ้ยขอไปแจมได้ไหมไปบอกเขา แข่งรถกันเหรอครับ เฮ้ยตามตามดิตามดิตามดิ
บ่ไหว
มาไอ้ก็ได้มา
อะไร
อยู่ดีๆกูแข่งรถกับเพิ่น
เฮ้ยรอนะรอนะรอ50นะเฮ้ยรออีกคันก่อนรออีกคันก่อนรออีกคันก่อน
มีอีกคันเหรอครับ
เฮ้ยรออีกคันรออีกคันรออีกคัน
มีอีกสองครับมีอีกสอง
โอเคโอเคโอเค
เอา50แล้วกัน50
50 50นะ50 50 50นะ50นะ50นะ
เดี๋ยวแดงไว้กล่องโชว์
เออเอาเลยเดี๋ยว
ถึงทางเข้าเมืองนะตรงโรงพยาบาล
8 4 9
เฮ้ยเอ้ย
แดงหมดโอ้ยเฮียแลมโบแม่งกูต้นคนแฮง
ออกก่อนไอ้เฮ้ย
แลมโบแม่งออกก่อนไอ้เฮีย
อุ้ยเอเด็ก
เอาจน
อุ้ย โดนแดกแล้ว รถมันเยอะเกิน
แต่
เดี๋ยวถามเขาไปที่สนามบินบอกสนามบินมันถนนมันใหญ่อะ
แต่เขาจะไปได้นอนนะ
เฮ้ยสักกำสักกำ
ค่ายแม่งแรงว่ะไอ้เหี้ย ดูไล่เขาตันก็ร้องไล่เหรอ เฮ้ยไล่กันนั่นตันอยู่กันม่วงม่วงอ่ะ
เออ
รถเหนียวว่า GTO กะ
GTO GTO
เฮ้ยไล่สบายนั่นน่ะสบายก็
หืม
ไล่สบายก็
ก็
ติดสุดเลยก็
มันก็เหนื่อยอยู่นะเหนื่อยอยู่สู้ไปได้สู้ไปได้สู้ไปได้ โดนแซงมันน่าจะผ่อนรอ
เชียร์กันนี่เอ็กแมน XA ก่อนหรือว่าอัลฟาอย่างนั้น เชียร์ RX 7ปุ๊บก็ว่าไปไหววะ อะไรดีวะมาแต่งบอก
มันชนกันอ่ะเมื่อกี้เสียดายมากเลย เอาเลขอะไรดีครับเลือกเอาเลย
10 10ได้10
10ใช่ไหม
10 10
ดู R ดู R34 อ่ะ
แลมโบแม่งแฮงว่ะ เชียแลมโบโคตรแฮง แลมโบโคตรแฮง
กูไม่ยอมนะเว้ยกูไม่ยอมไอ้สัส
แลมโบโคตรแฮง
เด็กแว้นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแลมโบโคตรแฮง
แลมโบแฮงเกิน
เปิดว่าเปิดเอาแลมโบเนี่ยเอามาแต่งว่ะ
แลมโบมันแปลงนะ2,000ปลายเลยนะ
เออกันนี่มันปันหมู เฮียสู้เขาบ่ไหววะ แม่งนี่ก็เลิกคนรวยสัตว์ แม่ง ไอ้เหี้ย
โอ้โหโคตรแฮงเดี๋ยวไปเอาเฮดพันมาดีกว่าอย่างเงี้ย
ตายนะ
จะขี่กับ RX อ่ะเอา R34 มาให้
โอเค ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูดิไอ้ดูไอ้สองคันดิ
แลมโบอ่ะไอ้เหี้ยอยากได้แต่ปืนอยากได้มาเมินละแลมโบ แม่ง เหี้ยออกตัวก็ดีเนาะปป R34 เลยอ่ะ เหี้ยแลมโบโคตรแฮง
อุ้ยซีวิกมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
แต่แลมโบแซงปลายอะพอแล
เฮ้ยง่ายดิปลายอะ
วิ่งจะเฮือแลมโบอ่ะ
อุ้ยเย็ดแม่28ว่ะ
แลมโบนะ
ไม่ไอ้อะ28ไอ้โตยมันอะ28เฮ้ยมันก็ห่างไอ้บันนักนะป่ะไอ้วิ่ง28น่ะ
มันน่าจะวิ่งประมาณ26 27อ่ะ
เออประมาณนั้นอ่ะ
เอ๊ะซีวิกได้กระตุ้นไอ้เหี้ยป่ายโดน RX7 แดก
เออบอกแล้ว
ชีวิตป่ายโดน RX7 แดกเฉย
อุ้ยหายเลยว่ะเฮียหายเลยว่ะผ่อนรอแล้วกันไอ้เดี๋ยวไอ้จะวัดไอ้วัดไม้แลมโบเฮ้ยไอ้วัดไม้แลมโบ
เพราะว่าประเดี๋ยวเนี่ยแลมโบครบเครื่องสุดสำหรับรถยนต์นะ
ใช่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 
ดีละเราจะได้มาตัดสินใจกันทุกนะ R34 นี่ตัดไปเลยแค่ในเมืองเท่านั้น
R34 ไว้ในเมือง R34 ไว้ในเมือง
แต่ชีวิตนั่นบ้านก็ดีใจด้วยคุณไม่ได้ไปต่อที่โหลอ่ะที่โหลอ่ะชีวิตอ่ะประมาณสักเมืองไอ้ตา
ประมาณ25 25 26 260
โอ้เชี่ยแฮงนะแฮงสุดๆเลยอ่ะ
โอ้ยชนกันชนกันเต็ม
เจอนี่
เออชนกัน NSX ไอ้แลมโบอยู่หลังๆว่ะ
ไอ้เปิ้ลหันแลมโบมาคุ้มไงนะเบก็ดี
วิ่ง300อ่ะ 7,000อ่ะ
รถเขาเราเท่เย้
อ้าวปั๊มน้ำมันเหรอ
โอ้ย RX7 เบรกบายูไอ้เหี้ยบะเอาโนโนโนกันนี่โนกันนี่โน RX7 เบรกบายูเลยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเพราะว่าอาเวนฮาดอดีเอ้ยเวเนโนดีสุดแลมโบ
ไถ่กูไถ่กูไถ่
คาบิดแล้วบอ
กูเกือบตายไอ้สัสเกือบตาย
พอแล้วพอแล้วซีวิกกิโลอ่ะซีวิกกิโลอ่ะ
พอไปถ่ายรูปสักกำเดี๋ยวเอารถไปซ้อมถ่ายรูปแม่ง
เดี๋ยวเพื่อเอาไอ้เอา
เอาไอ้นะ
เดินไปดีกว่า
โอเค
เออตะกี้ไปเก็บอ๋อ
เนี่ยหมดเลยเนี่ยซ่อมเช็ดเนี่ยคันเนี่ยทุกคันเลยซ่อมเช็ดทุกคันเลยฮะ
ซ่อมเช็ดทุกคันครับ เยอะชนเกือบตายเลย
เท่าไหร่
เช็ดกี่บาทอ่ะ
ซ่อมเช็ดรวมแล้ว500
ให้คิดทีเดียวนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยบยาเขาอาสา
แลมโบวิ่งเท่าไหร่อ่ะ26เลยใช่ไหม
ของผมเหรอครับ
ใช่ใช่แลมโบสีม่วง
น่าจะใช่ประมาณนั้นแหละ
โอ้โห แรงสุดแล้วนะต้นก็ได้
นี่เล่นอะไรกันเนี่ยแข่งรถ
ต้นเหรอ
ต้นก็ออก
แข่งรถกัน
เฮ้ยอยากไปแข่ง
เอาเฮ้ยตอมอ